สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตในช่วงบ่ายเปิดมาติดลบต่อนะครับ หลังจากที่เช้าลบไปนะครับ ตอนบ่ายก็ลบไป 13.77 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,417.90 จุดนะครับสำหรับเซ็ตส่วน MAI ก็ลบอยู่ 0.27 จุดนะครับ อยู่ที่ 317.10 จุดนะครับ ยังคงลบด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไปดูจังหวะถ้าเราจะเก็งกำไรนะครับถ้านักลงทุน นำเม็ดเงินนะครับ นำเม็ดเงินเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือ most active volume นะครับ ส่วนตัวที่จะนำเม็ดเงินเข้ามานะครับก็คือ top money in นะครับ การนำเม็ดเงินเข้ามาในหุ้น 5 ตัวแรกของวันนะครับ ตัวแรกของวันตอนนี้ก็คือ TTB นะครับ แต่ TTB นี่เราก็มีไม่ใช่นะครับแต่ปตทนะครับ คือปตทก็คือ PTT นะครับ ขออภัยนะครับ PTT นะครับ ไม่ใช่ TTB นะครับ PTT หรือปตทนั่นเองนะครับ ราคาวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์ ราคาอยู่ที่ 32 บาทนะครับ ก็ในช่วงปีใหม่นะครับ ก็จะเป็นการลดค่าน้ำมันนะครับ ให้กับประชาชนนะครับ 6 วันติดนะครับ ราคาจะขึ้นจะลงยังไงก็จะเก็งกำไรไว้ จะเก็งราคาไว้ที่เดิม แต่ถ้าลดราคาลดลงไปก็ราคาน้ำมันก็จะลดลงนะครับ เพราะนั้นก็เป็นช่วงจังหวะอันดีในช่วงปีใหม่นะครับ เพราะนั้น ช่วงจังหวะนี้ PTT ก็มีโอกาสนะครับ ราคาน้ำมันก็บวกขึ้นมานะครับ3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขา บวกไปไอ้ติดลบไปนะครับ ติดลบไป 3%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.77% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ PE อยู่ที่ 7.99 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 6.30% มี EPS ที่ 2.83 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ นี่คือกำไรสุทธิ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.80 สตางค์นะครับสำหรับปตทนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของเขานะครับ กราฟของเขาก็ ดูเหมือนว่า ย่อลงมานะครับ ต่ำสุดแล้ววันนี้ก็เป็นสัญญาณของการ rebound นะครับ สัญญาณการ rebound ของราคาก็คือนะครับ จะมี 3 แท่งเทียนนะครับ อันนี้เดี๋ยว จะ ทำให้เห็นว่า ตรงนี้เป็นสัญญาณการ rebound ก็คือราคาจะ rebound ขึ้นไปก็คือมีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนข้างล่างข้างบน แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไป นั่นหมายถึงการ rebound ของราคานะครับ ในวัน ถัดไปของวันพรุ่งนี้ราคาก็จะสูงขึ้นไปนะครับจากตอนนี้อยู่ที่ 32 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 32.25 บาทนะครับ ราคากำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่เส้น2ร้อยวันนะครับ ที่ราคา 33 บาทนะครับ33 บาท 36 สตางค์นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปชนตรงนี้เพื่อทดสอบ ถ้าสามารถพุ่งทะลุผ่านไปได้ก็จะขึ้นไปที่ แนวต้านต่อไปนะครับก็คือ ราคา 34 บาทนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถพุ่งพ้นเส้น2ร้อยวันก็ราคาก็จะย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็รอจังหวะ ช้อนแนวนี้ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ volume นะครับเข้ามาเล็กน้อยนะครับที่ 19.46 million นะครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับ MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไป ก็ยืนยันเป็นขาขึ้น เพราะนั้นก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว PTT นะครับ ถัดมาที่ตัวที่2นะครับก็คือ CCET นะครับขออภัยเมื่อสักครู่นี้ปตทนั้นมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 167.69 million นะครับ วันนี้ มีเม็ดเงินเข้าไปน้อยนะครับไม่ว่าที่ 1 ถึงที่ 5 นี่มีเม็ดเงินน้อยนะครับ ไม่ถึง 2 ล้าน 2 ล้าน million นะครับก็ถือว่า มี volume เล็กน้อยทำให้ราคาของเซ็ตนั้นย่อลงไปแรง ส่วน CCET นะครับราคายังคง sideway ขึ้นไปแล้วก็บวกอยู่ที่ 0.15 สตางค์นะครับราคาที่9บาท.70 บาทนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 157% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 19% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 14% นะครับ PE อยู่ที่ 47.81 เท่านะครับ มี yield ที่ 1.02% มี EPS ที่ 0.19 สตางค์ มี EPS มี DPS ที่ 0.1 0.07 สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของเขาก็คือนะครับ เป็นจังหวะ sideway และพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ราคา 13 บาทนะครับ แนวต้านสำคัญ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 9.65 สตางค์ในวันนี้นะครับ ดูจาก volume เป็น volume ออกเล็กน้อยนะครับ มี volume เข้าเพียง 38 39.09 million แล้วก็ MACD sideway ขึ้นไปเกือบชน overbought อยู่ที่ 66 นะครับ MACD ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ sideway ขึ้นไป เช่นเดียวกับ OBV sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนยันยังคงเป็นจังหวะที่ทำกำไรได้ต่อไป เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ CCET นะครับ ถัดมานะครับก็คือตัว ASC SCB SCP นะครับ หรือตัว BCP ก็คือตัวบางจากนะครับ ตัวบางจากอีกตัวหนึ่งที่เป็นน้ำมันนะครับ ก็แนวโน้มน้ำมันโลกกำลังบวกขึ้นไปนะครับ แต่ว่าทั้งคู่ก็จะประกาศให้รางวัลหรือให้ขวัญให้กำลังใจกับสำหรับการลดค่าน้ำมันอยู่ดีนะครับ วันนี้บางจากไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 29.25 บาทนะครับ เนื่องจากว่า 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ราคาก็ติดลบไป 19% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4% นะครับ และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 7% นะครับ PE อยู่ที่ 33.82 เท่า มี yield ที่ 6.84% แล้วก็มี EPS ที่ 1.23 1.30 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.60 สตางค์ต่อหุ้นสำหรับบางจากที่เคยมีอีกกลืนแอสโซเข้าไปแล้วนะครับจังหวะของเขาก็ยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับ เนื่องจากว่านะครับถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดต้องต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าเขาลงมาต่ำทดสอบแนวต่ำสุดตรงนี้ ก็จะเปิดศักราชการต่ำต่อไปนะครับ ราคายังคงจะต้อง sideway ต่อไป ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าราคาจะยืนยันเป็นขาขึ้นนะครับ Parabolic SAR แล้วก็ RSI sideway ด้านข้างมี OBV เข้ามาเล็กน้อยนะครับ มี volume เข้ามานะครับ เล็กน้อยที่ 3.03.09 million นะครับ RSI ยังคงต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ถือว่าเข้ามาเล็กน้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังถือว่าเป็นจังหวะขาลงนะครับ ยังคงเก็งกำไร ถือว่ารอจังหวะช้อน ตัวนี้ยังรอจังหวะช้อนนะครับ ก็คือราคาอาจจะต้องเด้งกลับขึ้นไปนะครับ จะต้องเด้งกลับขึ้นไป แต่ว่าถ้าดูจากจังหวะของ linear regression เนี่ยไอตัว Bollinger Band แล้วนะครับ ดูจาก Bollinger Band กำลังขยายออกจากกัน แสดงว่าราคายืนยันเป็นราคาขาลงนะครับ ราคาจะต้องลงต่อนะครับสำหรับตัวบางจากนะครับ ราคายังต้องลงต่อนะครับท่านนักลงทุนครับ ก็รอช้อนที่มันราคาที่ต่ำกว่านี้อีกนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับก็คือ VGI นะครับ เมื่อสักครู่ก็มีเม็ดเงินทั้งสิ้น 48 49.38 million นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ VGI ก็มีเม็ดเงินทั้งสิ้น 47.63 million เข้ามานะครับ โดย VGI วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.414 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่3บาทจุด06 3.06 บาทนั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 8% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 19% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 5%นะครับ PE ไม่มีนะครับ Yield ไม่มี DPS ไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี EPS บวกอยู่ 0.01 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ก็บอกว่าราคายังคงเป็นจังหวะที่จะทำกำไรต่อไปคือ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 3.04 สตางค์นะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 4.4 4.14 บาทนั่นเองนะครับ volume นะครับเป็น volume ออกเสียส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ 203.33 million นะครับ แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นนะครับอยู่ที่ 65 MACD ยังคง sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง OBV ก็ sideway ถึง sideway ไปด้านข้างเช่นเดียวกัน ยืนยันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็เก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับตัว VGI นะครับ เพราะว่าดูแนวโน้มของ Parabolic SAR แล้วยังเป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็คลื่นลูกต่างๆ ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ยังเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ VGI นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือตัวมิ้น ตัวมิ้นนั้นนะครับวันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ว่าราคาแนวรับก็อยู่ที่ 27.25 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบอยู่ 3%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 7% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 0.91%นะครับ PE ที่ 30 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 2.08%มี EPS ที่ 0.5 สตางค์ แล้วก็มี DPS ที่ 0.25 บาทนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของมิ้นกันนะครับ มิ้นก็ดูเหมือนว่าราคาจะค่อยๆ พุ่งกลับขึ้นไปชนนะครับด้านบนชนเส้น200วันนะครับแนวต้านสำคัญนะครับสำหรับมิ้นนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแต่ว่านะครับถ้าเราดูจาก indicator หลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น volume ขายออกนะครับอยู่ที่ 5.10 million นะครับ แล้วก็ RSI sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เช่นเดียวกับ MACD นะครับยังคง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ยืนอยู่บนเส้น zero นะครับ OBV ก็ sideway ถึง sideway down ไปทางด้านข้าง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเป็นได้ทั้ง 2 อย่างคือจะเป็นขาขึ้นก็เป็นได้ แล้วก็จะเป็นขาลงมาอีกก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับท่านนักลงทุนครับสำหรับมิ้นนี่นะครับ เพราะว่าดูจากจังหวะแล้วเป็นได้ทั้ง 2 อย่าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าราคาพยายามที่จะยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนักลงทุนที่นิยมมิ้นกันละกันนะครับ ตัวนี้รวยเฉยๆซื้อไม่ได้นะครับสำหรับมิ้นนะครับเราให้ท่านฟัง เพราะว่าเขาเป็นเขาเรียกเป็น hub หรือเป็นเอเจนซี่ในการลงทุนนะครับของ โรงแรมนะครับ ในต่างๆต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นมินก็ ถ้าท่านชอบท่านก็ลงทุนต่อไปนะครับแต่จากจังหวะการเคลื่อนที่ขึ้นลงคือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นกลับขึ้นไปสูงสุด ตามจังหวะวัฏจักรของราคาที่จะทำกำไรนั่นเองอันนี้ก็ทางทุนก็ลองพิจารณาดูด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือแนวโน้มที่เราแนะนำว่า ควรจะเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรที่ท่านนักทุนควรที่จะ ลองพิสูจน์ดูนะครับด้วยความเคารพนะครับกรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับท่านที่ เห็นดีเห็นงามในคลิปนี้แล้วก็สมัครสมาชิก Channel นี้เข้ามานะครับลุงก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง ไว้พบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ